ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถบ้านสมชายมีนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะมารีวิวกันอีกแล้ว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตัวนี้นะฮะ VIOS หนึ่งจุดห้า E AT ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าเท่านั้นเองนะฮะ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของไฟกันก่อนนะฮะ ไฟด้านหน้านะฮะ ไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดั้งเดิมเลยนะฮะ โลโก้ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับ คันนี้นะฮะ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านหน้านั่นเองนะฮะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ อ่า ด้านข้างนะฮะ ล้อแม็กนะฮะ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะไม่อยู่ตรงด้านกระจกนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ อ่า ด้านหลังนะฮะ ไฟเบรกนะฮะ ไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตกใดๆนะฮะ โลโก้ของรถทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะฮะ ไม่มีถอดออกใดๆเลยนะครับ แถมอันที่สำคัญนะฮะ ป้ายทะเบียนสวยมากเลยนะฮะ เก้าเก้าศูนย์แปด นั่นเองนะครับ ส่วนกรอบของป้ายทะเบียนนะฮะ เป็นของรถบ้านสมชายนั่นเองนะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่า ทุกอย่างนะฮะ อยู่ในสภาพดั้งเดิมนะฮะ ไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆนะครับ อันที่สำคัญนะฮะ รถคันนี้นะฮะ ไม่เคยโดนชนหนักมาหรือจมน้ำมานั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ อ่า ตรงนี้มีไฟเบรกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะครับ เอามาดูในส่วนของกระจกกันก่อนเลยนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูเครื่องเล่นวิทยุเครื่องเสียงกันก่อนเลยนะฮะ สามารถฟังวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ ส่วนระบบแอร์นะฮะ สามารถใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ต่อไปเรามาดูระบบเกียร์บ้างดีกว่านะครับ เกียร์นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เรามาดูในส่วนหน้าปัดไมล์กันบ้างดีกว่านะครับ ไฟทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างนะฮะแสดงครบนะครับ และที่สำคัญนะฮะมีหน้าจอบอกน้ำมันด้วยนะครับ และเลขไมล์บอกพร้อมเวลานั่นเองนะครับ มาดูด้านหลังคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ เบาะหนังสีดำนะฮะภายในสะอาดเอี่ยมนะฮะอันที่สำคัญนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้เราหนึ่งอันนั่นเองด้านหลังนะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังที่เก็บของกันบ้างดีกว่านะครับ หลังที่เก็บของนะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะ ภายในดูสะอาดเอี่ยมมากเลยนะฮะมีแผ่นรองอันนี้ให้พร้อมแล้วนะฮะมากับรถดั้งเดิมเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะเครื่องยนต์กำลังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะระบบไฟฟ้าภายในนะสามารถใช้งานได้ทุกจุดนะครับอันที่สำคัญนะฮะรถคันนี้ไม่เคยโดนชนมาหรือจมน้ำมานะครับด้านหน้ารถนะฮะยังมีสติกเกอร์แผ่นมอกติดไว้อยู่นะฮะทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดั้งเดิมเลยนะครับมาดูในส่วนของการเติมน้ำมันกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA VIOS หนึ่งจุด ห้า E AT ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับคันนี้นะฮะใช้น้ำมันเบนซินนะฮะอยู่ใต้ฝาตรงนี้นะฮะเขาจะมีบอกไว้อยู่นะฮะว่าเราสามารถเติมน้ำมันรุ่นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างหนึ่งนะฮะรถคันนี้นะฮะได้ต่อทะเบียนภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าหายห่วงได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากมาดูรถนะครับก็สามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะฮะหรือติดต่อมาได้ที่เพจรถบ้านสมชายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและเราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ